บทที่257ร่างสีน้ำเงินทองฆ่าฮั่วอี่เฮ่าครั้งแล้วครั้งเล่า บูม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 เสียงคำรามรุนแรงเกือบจะระเบิดเป็นวงกลม และหมอกน้ำแข็งที่ระเบิดปะปนกันในทันที กลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า การระเบิดในขณะนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆราวกับว่าการระเบิดครั้งใหญ่ครั้งก่อนซึ่งทำลายโลกได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ความผันผวนของพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เครื่องตรวจจับพลังวิญญาณถึงจุดสูงสุดในช่วงเวลาถัดไป และมันก็ระเบิดด้วยเสียงป๊อปและปรมาจารย์วิญญาณทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับการบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ถึงกระนั้นลมหายใจที่หนาวเย็นอย่างยิ่งที่มาจากด้านล่างยังคงทำให้ร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้าน บนพื้นดินทุกสิ่งที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน1 กิโลเมตร ถูกปกคลุมไปด้วยการระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวนี้ อาคารบางหลังที่ยังคงรูปลักษณ์อยู่ก็ถูกระเบิดฉีกออกเป็นชิ้นๆทันที โชคดีที่กองทหารและพลเรือนในพื้นที่นี้ถูกอพยพออกไปนานแล้วและไม่มีผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ตาม พลังของการระเบิดของผู้ก่อการร้ายนั้น เทียบได้กับพลังทั้งหมดของระดับ9วงแหวนอย่างชัดเจน ด้วยจิตใจที่พิถีพิถันของฮัวอี่เฮ่ายิ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสงบมากขึ้นเท่านั้นแม้ว่าอารมณ์ของคุณจะผันผวน แต่ก็จะไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณ เขาคาดหวังมานานแล้วว่าเขาจะดึงดูดสายตาที่สอดรู้สอดเห็นของศัตรู หลังจากที่เขาพาพี่ชายซ่อนตัวอีกครั้งนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใช้สนามนี้ แม้ว่าสวีซานสือจะได้รับผลกระทบจากสนามน้ำแข็งก็ตาม มิฉะนั้นด้วยพลังที่รวมกันของเขาและหวังตงเอ๋อ หากมนในความว่างเปล่าและพายุวิญญาณถูกเปิดใช้งานในเวลานั้น พวกเขาก็สามารถกวาดล้างปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดที่มีอยู่ได้ ปรมาจารย์วิญญาณที่ถูกแช่แข็งในประติมากรรมน้ำแข็งกลายเป็นระเบิดครั้งต่อไป และผู้ที่เชี่ยวชาญการระเบิดคือมือซ้ายของฮัวอี่เฮ่า ทักษะระเบิดน้ำแข็งเรียกว่าสุดยอดทักษะเวทน้ำแข็งจะพูดแบบสบายๆได้อย่างไร ในการต่อสู้แบบกลุ่มเช่นนี้ มันเกือบจะทำให้ฮัวอี่เฮ่ากลายเป็นคนที่น่ากลัวมากกว่า ชายที่แข็งแกร่ง7วงและ8วงภายใต้เงื่อนไขบางประการ นี่เป็นเพราะว่าฮัวอี่เฮ่าไม่ได้ฉีดเทคนิคการระเบิดน้ำแข็งด้วยมือของเขาเอง เพื่อจุดชนวนพลังวิญญาณในร่างกายของปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ มิฉะนั้นขอบเขตของการระเบิดอาจมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 กิโลเมตร ฉันเกรงว่าพลังของการระเบิดจะส่งผลโดยตรงต่อปรมาจารย์วิญญาณในอากาศ ก้าวไปข้างหน้าในภาพลวงตาใบหน้าของฮัวอี่เฮ่าเข้มงวด ถือเป้ยเป้ยและอุ้มสวีซานสือไว้บนหลังของเขาในเวลานี้หัวใจของเขาสงบสุข เมื่อมีระเบิดขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังเขาเขาไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เมื่อเห็นกองทัพขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเริ่มเคลื่อนตัว เขาเพียงแต่เปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยและพาหวังตงเอ๋อและเยี่ยกู่อี้ผ่านช่องว่างในกองทัพ เป้ยเป้ยหายใจเบาแต่มั่นคงสัญญาณชีพเป็นปกติ หลังจากที่สวีซานสือปรับตัวในช่วงเวลานี้การหายใจของเขาก็สม่ำเสมอมากขึ้น ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ในขณะนี้ ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็นึกถึงทหารยามเสือขาวที่กระโดดลงจากหน้าผาเพื่อไปหาดยุคเสือขาว ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมผู้ชายหลายคนถึงเลือกที่จะเป็นทหาร มีเพียงในสนามรบเท่านั้นที่พวกเขาจะรู้สึกถึงการแบ่งปันชีวิตและความตาย และพวกเขาสามารถรู้สึกถึงความสง่างามของทหารเลือดเหล็กอย่างแท้จริง ความคิดที่เขาเคยมีมาก่อนเติบโตเหมือนต้นกล้าในใจและเขาก็ตัดสินใจแล้ว ในที่สุดภายใต้อิทธิพลของทักษะวิญญาณจำลอง พวกเขาทั้งสามเกือบจะหลุดออกจากการปิดล้อมผ่านรอยร้าวระหว่างกองทหาร ทักษะด้านจิตวิญญาณหลัก3ประการของฮัวอี่เฮ่าการตรวจจับทางจิตการแบ่งปันทางจิต และการจำลองได้กลายเป็นหลักประกันที่สำคัญที่สุดสำหรับความสามารถในการแยกตัวออกมาอย่างสงบ มีที่ราบกว้างใหญ่อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแต่ในขณะนี้ฮัวอี่เฮ่าหยุด ขมวดคิ้วเล็กน้อยมองไปที่เย่กูอี้ด้วยความลำบากใจและพูดว่าเย่กูอี้ที่นี่ปลอดภัยชั่วคราว แต่ถ้าเราไปทางตะวันตกต่อไปแต่จะมีอันตรายอีกอย่างหนึ่ง เราต้องไปแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำตอนนี้ฉันสามารถบอกคุณบางอย่างเกี่ยวกับเรา ฉันคือฮัวอี่เฮ่านักเรียนของสถาบันสื่อไหลเคอร์และเธอคือหวังตงเอ๋อซึ่งเป็นแฟนของฉัน ยังเป็นนักเรียนของลานชั้นในสำหรับความสามารถของฉัน ฉันไม่มีเวลาอธิบายให้คุณฟัง คุณควรรู้เกี่ยวกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ในอาณาจักรแล้ว ในเวลาเดียวกันคุณก็รู้สึกถึงพลังของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับพวกเขา หากคุณเต็มใจมาที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ประตูของสถาบันการศึกษาจะเปิดให้คุณ หวังตงเอ๋อเหลือบมองฮัวอี่เฮ่าและแตะแขนของเขาเบาๆต่อหน้าหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เขาแนะนำเธอโดยตรงว่าเป็นแฟนสาวของเขา ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนของเขาที่มีต่อเขา เย่กูอี้อดไม่ได้ที่จะตกใจเมื่อฮัวอี่เฮ่าบอกว่าเขามาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ แน่นอนว่าเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับสถาบันสื่อไหลเคอร์ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่ และอาจมีคนไม่มากที่ไม่รู้ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ชายคนนี้มีความสามารถแปลกๆมากมายจริงๆแล้วเขามาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นเวลานาน แต่เย่กูอี้ก็มีความไว้วางใจในฮัวอี่เฮ่าอย่างอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการ บางทีอาจเป็นเพราะฮัวอี่เฮ่ามีโอกาสฆ่าเธอแล้วแต่ไม่ได้ดำเนินการใดๆ ฉันอยากจะลองคิดดู เย่กูอี้พูดพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าและกล่าวว่า เอาล่ะฉันจะไม่บังคับคุณแต่ฉันเชื่อว่าเราทุกคนมีศัตรูร่วมกัน และเราจะกลายเป็นสหายร่วมรบอย่างแน่นอนในอนาคต ในเวลานี้ฮัวอีห้าหวังตงเอ๋อและสวีซานสือที่ยังคงตื่นอยู่ ต่างนึกถึงเสียงธรรมดาที่ทำให้พวกเขากลายเป็นเงาไปแล้ว ผ่านการผจญภัยอันลึกล้ำผ่านระดับ2และผ่านการผจญภัย คุณสามารถไปยังระดับที่3เพื่อการผจญภัยที่แท้จริงกลับมาเถอะ แสงสีทองและสีเงินจางๆสี่ดวงพุ่งออกมาจากร่างทั้งสี่ของฮัวอีเฮ่า ในเวลาเดียวกันภายใต้การจ้องมองที่ตกตะลึงของเย่กูอี้ ร่างทั้งสี่ก็หายไปต่อหน้าเธอในชั่วขณะถัดไป และร่างกายของเธอก็เปลี่ยนจากสภาวะที่มองไม่เห็นของแบบจำลองสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึ้น เย่กูอี้ตบหน้าผากแล้วพบว่าหัวใจของเขาชาเล็กน้อยแล้ว ฮัวอีเฮ่าทำให้เธอตกใจมากจนเธอคุ้นเคยกับมันแล้ว กำลังเดินทางไปสถาบันสื่อไหลเคอร์ ออกไปจากที่นี่กันก่อนเนื่องจากคุณไม่สามารถไปทางทิศตะวันตกได้ก็ให้อ้อมไป แสงสีทองส่องประกายและโลกแห่งภาพลวงตาก็กลายเป็นจริงอีกครั้ง ทั้งสี่ปรากฏตัวในสถานที่ใหม่ทีละแห่ง สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นทุ่งกว้างใหญ่ที่ไม่มีบรรณาธิการมองเห็นได้เพียงแวบเดียว มีเพียงดวงอาทิตย์สีทองและดวงจันทร์สีเงินบนท้องฟ้า บ่งบอกว่าพวกเขายังคงถูกควบคุมภายในขอบเขตของจักรวาลดวงอาทิตย์และหุบเขาพระจันทร์ แสงสีทองและสีเงินสีดวงพุ่งออกมาจากเท้าของพวกเขาพร้อมกัน แต่พวกเขาไม่ได้กักขังพวกเขาอีกต่อไป ฮัวอีเฮ่ารู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังจิตและจิตวิญญาณที่เขาใช้ไปนั้นได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ และแม้แต่ร่องรอยของความเหนื่อยล้าในร่างกายของเขาก็หายไปหมดสิ้นในแสงอันอบอุ่น ปฏิกิริยาของเป้ยเป้ยชัดเจนที่สุด ร่างกายของเขาลอยออกมาจากมือของฮัวอีเฮ่าโดยตรงตั้งแต่การนอนหงายไปจนถึงการยืนตัวตรง ในเวลานี้ฮัวอีเฮ่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกคนที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ได้ปรากฏตัวที่นี่ แต่ไม่มีหมอกจางๆปรากฏบนพวกเขา ทุกคนยืนอยู่เป็นวงกลมมีหน้ากากแห่งแสงอยู่บนร่างกายราวกับว่าพวกเขาไม่สามารถออกไปได้ เมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของฮัวอีเฮ่าและคนอื่นๆ ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอก มีเพียงจางเล่อเสวียนเท่านั้นที่เห็นสภาวะหมดสติของเป้ยเป้ย และดวงตาที่สวยงามของเธอก็แสดงความวิตกกังวล ใช้เวลาไม่นานสำหรับสวีซานสื่อที่อ่อนแอในการฟื้นตัวก่อน เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าไม่เพียงแต่สภาพร่างกายของเขาหายดีแล้ว แต่ยังรวมถึงอาการบาดเจ็บเก่าที่เหลืออยู่ในเกมที่แล้วด้วย มีสถานที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งในหุบเขาเฉียนคุณสุริยันจันทรา หลังจากนั้นไม่นานเป้ยเป้ยก็ฟื้นคืนสติได้ในที่สุดเมื่อเขาลืมตาขึ้นและเห็นทุกคน เขาก็ตระหนักว่าเขาได้ผ่านระดับก่อนหน้านี้แล้ว เขาหันไปมองฮัวอี่เฮ่าและขยิบตาให้เขา เขาไม่ได้ดูเหมือนเพิ่งหลงทางจากขอบแห่งชีวิตหรือความตาย จนกระทั่งดวงตาของเขาถูกดึงดูดโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยความกังวลในดวงตาของจางเล่อเสวียน ใบหน้าของเขาจึงแข็งเล็กน้อยแต่การมองในดวงตาของจางเล่อเสวียนมีรสชาติที่อธิบายไม่ได้และไม่ชัดเจน ขอแสดงความยินดีที่ผ่านด่านที่2ของการผจญภัยต่อไปจะเป็นด่านสุดท้าย การผจญภัยที่แท้จริงตราบใดที่คุณผ่านด่านนี้ ไม่เพียงแต่คุณจะสามารถออกไปได้แต่คุณยังจะได้รับรางวัลที่ฉันตัดสินใจด้วย หัวข้อของการผจญภัยที่แท้จริงไม่มีขีดจำกัด บางทีมันอาจจะง่ายสำหรับพวกคุณบางคน แต่มันอาจจะยากสำหรับคนอื่นๆ พวกคุณแต่ละคนจะได้พบกับการผจญภัยที่แท้จริงที่แตกต่างกันเอาล่ะมาเริ่มกันเลย พร้อมกับเสียงธรรมดาที่แปลกประหลาด สนามสีทองอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง จากนั้นทิวทัศน์ต่างๆก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ และทิวทัศน์ที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยก็ลอยล่องไปในอากาศผ่านไปแต่ละอันก็ก่อให้เกิดแสงที่รุนแรง แรงดูด ในที่สุดแสงสีทองก็ตกลงมาสู่คนทั้ง13คนในกลุ่มอีกครั้ง โดยไม่มีทางต้านทานได้พวกเขาทั้งหมดถูกแสงสีทองดูดซับไว้และหายไปในทันทีฮัวอี่เฮ่าหลับตารู้สึกถึงอาการวิงเวียนศีรษะที่เกิดจากพื้นที่ที่บิดเบี้ยวรอบตัวเขา แต่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูความสงบภายใน หลังจากการผจญภัยเชิงลึก2ครั้ง เขาก็เข้าสู่โลกแห่งสงครามอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก และมอบประสบการณ์ใหม่ของทุกสิ่งให้กับเขา ตราบใดที่เขาสามารถปล่อยให้หุบเขาเฉียนคุนเหวินชิงมีชีวิตอยู่ได้ ประสบการณ์นี้จะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากสำหรับเขาในกระบวนการเติบโตของเขา ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นไหว และฮัวอี่เฮ่าก็รู้สึกตกลงสู่พื้นโลกอีกครั้ง จากประสบการณ์ครั้งก่อนของเขา เขารู้ว่าดูเหมือนเขาจะมาถึงระดับที่3ของการผจญภัยอันลึกล้ำแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเขาลืมตาขึ้นก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นเพราะจุดที่เขายืนอยู่ ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนมันยังคงเป็นจัตุรัสสีทองอันไม่มีที่สิ้นสุด ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือตรงข้ามกับเขา มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ห่างออกไปประมาณหลายสิบเมตรฮัวอี่เฮ่ารู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่าบุคคลนี้เป็นผู้ชายที่เขามองเห็นได้ไม่ชัดเจน ทั้งร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีฟ้าทองอ่อน สวัสดีคุณเป็นใคร การทดสอบครั้งที่3ของฉันคืออะไรฮัวอี่เฮ่าถามอย่างใจเย็น ขณะที่เขาถามแสงสีทองก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และการตรวจจับทางจิตของเขาก็ปกคลุมอีกฝ่าย ในพื้นที่เปิดโล่งเช่นนี้การพบปะกับคนแปลกหน้ามีแนวโน้มที่จะเป็นคู่ต่อสู้มากกว่าเพื่อน อย่างไรก็ตามดวงตาของฮัวอี่เฮ่าเริ่มหดตัวในช่วงเวลาถัดไป เพราะเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าความแข็งแกร่งทางจิตของเขา ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของบุคคลนี้เลย ราวกับว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเป็นเพียงการควบแน่นของอากาศ วิญญาณของเขาตรวจพบมันแต่แทนที่จะถูกปิดกั้นเขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเช่นนี้เนื่องจากเขามีความสามารถในการตรวจจับวิญญาณคนนี้คือใคร คุณชื่อฮัวอี่เฮ่าเสียงผู้ชายที่อ่อนโยนและน่าฟังมาจากฝั่งตรงข้าม เสียงของเขาดูไม่มีตัวตนเล็กน้อยแต่ก็ดูอ่อนโยนมาก ใช่ฮัวอี่เฮ่าตอบอย่างกระชับ ในเวลาเดียวกันเขาก็เริ่มระดมพลังวิญญาณของเขาด้วยรักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด บนหน้าผากของคุณดวงตาแห่งโชคชะตาได้ถูกเปิดออกแล้วแม้ว่าศัตรูที่ไม่รู้จักนี้จะน่ากลัว แต่ก็สามารถเห็นได้จากประสบการณ์ในสองระดับก่อนหน้านี้ ไม่ว่าสถานที่นี้จะแปลกประหลาดแค่ไหนก็ตามมันจะไม่ให้มันเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้เลย คุณอยากรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร และคำถามสำหรับการทดสอบการผจญภัยที่แท้จริงระดับที่3ของคุณ ดูเหมือนจะมีอารมณ์ขันในน้ำเสียงที่อ่อนโยนและไพเราะ ใช่ฮัวอี่เฮ่ายังคงตอบง่ายๆ ก่อนอื่นฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันไม่ใช่หัวข้อของการประเมินระดับที่3ของคุณ อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการรับการประเมินระดับที่3คุณต้องต่อสู้กับฉันก่อนใช้ทุกวิธีเพื่อชนะ ฮัวอี่เฮ่าตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรชัดเจนเขาแค่พูดถึงการต่อสู้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินระดับที่3หรือไม่หรือฉันควรจะพูดว่าเล่นหน้า อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะคิดมากร่างที่อยู่ตรงหน้าเขาก็เคลื่อนไหวทันที ฮัวอี่เฮ่ารู้สึกว่ามีแสงและเงาสีน้ำเงินทองเข้ามาหาเขาทันทีและตบเขาด้วยฝ่ามือ ไม่มีออร่าพิเศษแต่เมื่อแสงและเงาสีน้ำเงินทองปรากฏขึ้นฮัวอี่เฮ่าพบว่าเขารู้สึกไร้พลัง ความสับสนชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าจะใช้ความสามารถใดในการต่อต้านคู่ต่อสู้ เพราะบุคคลนั้นยังคงเป็นเหมือนลูกบอลอากาศราวกับว่าไม่มีอยู่จริงเลย ปัง ฝ่ามือสีน้ำเงินทองที่กระพริบแต่หน้าอกของฮัวอี่เฮ่าอย่างแม่นยำ ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็รู้สึกถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่แทงทะลุหน้าอกของเขา ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงแตกอันหนาแน่นไปทั่วร่างกายของเขาอย่างชัดเจน เสียงนั้นน่าสะพรึงกลัวมาก สิ้นหวังตายซะ ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่ากลายเป็นพายุนองเลือดกระจายไปทุกทิศทุกทาง อย่างไรก็ตามในขณะนี้จู่ๆลูกบอลแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นจากจุดที่ฮัวอี่เฮ่าถูกระเบิด ลูกบอลแสงสีขาวกลายเป็นเจดีย์7ชั้นขนาดเล็กแต่สูง จากนั้นด้วยโมเมนตัมที่แข็งแกร่ง เขาก็ตัวสั่นอย่างรุนแรงราวกับว่าเขาต้องการที่จะแยกตัวออกจากพื้นที่นี้ หืมน่าสนใจ พลังจากอีกมิติหนึ่งเขาเป็นครูที่ดีจริงๆน่าเสียดายจริงๆมีร่องรอยของความประหลาดใจในน้ำเสียงที่อ่อนโยนและน่ารื่นรม จากนั้นชั้นแสงสีน้ำเงินทองก็ส่องลงมา แสงรูปหอคอยสีขาวแตกสลายในทันทีจากนั้นมีจุดแสงแปลกๆนับไม่ถ้วนมาบรรจบกันอย่างรวดเร็ว ฮัวอีเฮาซึ่งเพิ่งถูกฝ่ามือหักก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนแท่นอันกว้างใหญ่นี้มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากความตายการรวบรวมวิญญาณสู่การปรากฏอีกครั้งในโลกมนุษย์ ความรู้สึกของร่างกายที่แตกสลาย และประกอบกลับเข้าไปใหม่ถูกประทับไว้ในส่วนลึกของจิตวิญญาณของฮัวอีเฮา ความตายความสิ้นหวังและความเจ็บปวดแสนสาหัสล้วนประสบกับเขาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เมื่อร่างของฮัวอีเฮาถูกประกอบขึ้นอีกครั้งและเขาปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็ตกตะลึงโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม วิญญาณนำทางรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างนั้นไม่ได้อยู่กับเขา แต่กลับหายไปหลังจากถูกจัดระเบียบใหม่ ให้ขาของคุณขยับไปก่อนเสียงที่ไพเราะและอ่อนโยนดังขึ้นอีกครั้ง จากนั้นฮัวอีเฮาก็ค้นพบว่าพลังแห่งโลกน้ำแข็งขั้นสุดยอดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะหายไป และขาของเขาก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาทันที ฮัวอีเฮาไม่สามารถเดินด้วยขาของตัวเองได้เป็นเวลานานแล้ว นับตั้งแต่เขาไปที่ธาราสองขั้วในป่าพระอาทิตย์ตกความสามารถในการเคลื่อนไหวกระทันหันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเล็กน้อยในใจ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นทันทีร่างที่เปล่งประกายด้วยสีน้ำเงินและสีทองก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้ง ปัง กระบวนการที่เขาเพิ่งประสบเกิดขึ้นอีกครั้ง ฮัวอีเฮาถูกทำลายเป็นชิ้นอีกครั้งหลังจากที่วิญญาณของเขาบินออกไปเขาก็จัดระเบียบใหม่อีกครั้ง ฉันผิดหวังในตัวคุณมากคุณเคยสูญเสียความกล้าหาญที่จะต่อสู้หรือไม่ มีการตำหนิเพิ่มเติมในน้ำเสียงที่อ่อนโยนและน่ารื่นรมนั้น ฮัวอีเฮาพูดไม่ออกแม้ว่าสภาพร่างกายของเขาจะปกติแต่ใบหน้าของเขาก็ซีดเซียว ตั้งแต่เกิดจนตายและจากตายสู่ชีวิต เป็นเรื่องแปลกที่จิตใจของเขาสามารถเป็นปกติได้หลังจากอดทนต่อกระบวนการนี้ ร่างสีน้ำเงินทองไม่ได้โจมตีอีกแต่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยเอามือไพล่หลัง หลังจากผ่านไปหลายนาที ในที่สุดฮัวอีเฮาก็ฟื้นคืนลมหายใจ และหัวใจที่เต้นแรงของเขาก็สงบลงเขามองไปที่คู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งเขาไม่มีทางเอาชนะได้ เขากัดฟันอย่างดุเดือดและรีบวิ่งไปในก้าวเดียวพลังวิญญาณในร่างกายของเขาไหลออกมา และเขากำลังจะเปิดใช้งานเทพีแห่งแสงที่สร้างขึ้นเอง อย่างไรก็ตามฮัวอีเฮาค้นพบทันทีว่าเขาไม่สามารถรวมพลังจิตของเขาได้เลย ไม่ต้องพูดถึงการรวมมันเข้ากับพลังวิญญาณของเขาเมื่อเขาวิ่งไปต่อหน้าคู่ต่อสู้ เขาไม่สามารถใช้ทักษะโจมตีวิญญาณทั่วไปได้ นับประสาอะไรกับทักษะวิญญาณของเขาเองสิ่งเดียวที่เขาแกว่งได้คือหมัดของเขา ร่างสีน้ำเงินทองโบกมือขวาของเขาแล้วกวาดไปเหนือฮั่วอี่เฮ่าเหมือนแมลงวัน ทันใดนั้นฮั่วอี่เฮ่ากลายเป็นผงอีกครั้งและรวมกลุ่มใหม่ ร่างสีน้ำเงินทองยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างไม่ขยับเขยื้อนทำให้ฮั่วอี่เฮ่าเกิดใหม่ได้ ฮั่วอี่เฮ่ากัดฟันแน่น คู่ต่อสู้คนนี้ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังจำกัดความสามารถของตัวเองอีกด้วยเป็นไปได้อย่างไรที่จะชนะ ความเจ็บปวดจากความตายความแปลกประหลาดของการเกิดใหม่ ควบคู่ไปกับความผันผวนอย่างรุนแรงในจิตวิญญาณของเขากระตุ้นให้เขาแข็งแกร่งมาก เขาต้องการเรียกหาสาวหิมะจักรพรรดิน้ำแข็งและหนอนไหมน้ำแข็ง แต่เขาไม่สามารถเชื่อมต่อกับทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาได้เลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาสามารถพึ่งพาได้คือพลังของร่างกายและพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์ การหายใจของฮัวอี่เฮ่าค่อยๆสม่ำเสมอและเขาก็ฟื้นตัวเร็วกว่าครั้งก่อนเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้รีบไปหาคู่ต่อสู้อย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แต่สมองของเขาทำงานอย่างรุนแรงโดยคิดถึงมาตรการตอบโต้ ถ้าสู้ไม่ได้แล้ววิ่งล่ะ ทันทีที่ความคิดนี้ปรากฏในใจของเขา ฮัวอี่เฮ่าก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไปหันหลังกลับและวิ่งไปในทิศทางเดียวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเขาเดินไปได้เพียง3 ก้าวเท่านั้นเมื่อมีการตบร่างกายของเขาอีกครั้ง ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง ไม่นั่นไม่ใช่กรณีไม่ทำงานแล้วฉันควรทำอย่างไร ฉันวิ่งหนีไม่ได้สู้ไม่ได้ฉันไม่ตายด้วยซ้ำ ฉันแค่ใช้เวลากับเขาที่นี่เหรอ ไม่นั่นไม่ถูกต้องจะต้องมีวิธีบางอย่างหุบเขาเฉียนคุณเหวินชิงจะไม่ให้งานที่เป็นไปไม่ได้เลยแก่ฉัน หลังจากสงบสติอารมณ์ได้อีกครั้ง ฮัวอี่เฮ่าก็เริ่มคิดว่าถ้าเขาหนีไม่ได้เขาก็จะต้องเผชิญหน้ากับมันว่าแต่เขาพูดอะไรนะ เขาเพิ่งพูดว่าฉันมีความกล้าที่จะต่อสู้หรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่การประเมินนี้กำลังทดสอบความกล้าหาญของฉัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฮัวอี่เฮ่าก็เงยหน้าขึ้น จ้องมองไปที่ร่างสีน้ำเงินทองด้วยดวงตาที่แผดเผาและรีบวิ่งไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งก้าว ครั้งนี้เขามีประสบการณ์เช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว เขาไม่ได้รับผลกระทบจากการหายไปของทักษะวิญญาณของเขาอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันเขาก็ก้าวขึ้นไปบนเงาผีและเมื่อเขากำลังจะพุ่งไปข้างหน้าคู่ต่อสู้ ร่างของเขาก็พุ่งออกไปอย่างกระทันหัน และในเวลาเดียวกันเขาก็ฟาดไปที่เอวของร่างสีน้ำเงินทองด้วย ร่างสีน้ำเงินทองนั้นเร็วมากเขากดมือขวาลงแล้วตีมือขวาของฮัวอี่เฮ่า ทันใดนั้นแขนของฮัวอี่เฮ่าก็หายไปหลังจากนั้นทันทีร่างสีน้ำเงินทองก็เตะออกมาอีกครั้ง กระแทกหน้าอกของฮัวอี่เฮ่าและระเบิดเขาให้กลายเป็นผงอีกครั้ง ครั้งนี้เขาต้องใช้การโจมตี2 ครั้งเพื่อฆ่าฉันแล้วครั้งต่อไปล่ะ ฮัวอี่เฮ่ารีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้งบนพื้นที่ว่างเปล่านี้ โดยเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่อยู่ยงคงกระพันเขารู้ว่าบางทีวิธีเดียวของเขาคือการต่อสู้ ความเจ็บปวดจากความตายและการเกิดใหม่ดูเหมือนจะลดลงเล็กน้อยและไม่รุนแรงอีกต่อไป ดังนั้นฮัวอี่เฮ่าเกือบจะฟื้นตัวได้เร็วที่สุดในครั้งนี้ ทันทีที่เขาหายดีเขาก็รีบวิ่งไปหาร่างสีน้ำเงินทองทันที และในขณะที่ฮัวอี่เฮ่ากำลังต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ไม่รู้จักนี้การผจญภัยในเชิงลึกของคนอื่นๆได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แสงสีทองส่องประกายและไต้หาปินต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเขาปรากฏตัวในป่าใหญ่ มีพืชพันธุ์แปลกๆอยู่รอบๆดูเหมือนว่าต้นไม้สูงจะเหยียดตรงเข้าไปในก้อนเมฆและภายใต้อิทธิพลของร่มไม้ขนาดใหญ่ ทำให้ไม่สามารถมองเห็นยอดได้เลย บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างมืดมนและแม้แต่สีสันของพืชพันธุ์ทั้งหมดที่นี่ก็ยังมืดมน หลังจากปล่อยเสือขาวแล้วไต้หาปินก็เฝ้าดูสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง สถานที่นี้คืออะไร การผจญภัยที่แท้จริงคืออะไร ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ไม่ไกล ลูลูเมื่อได้ยินเสียงนี้ไต้หาปินก็สูญเสียความสงบทันที โดยไม่ลังเลเขารีบวิ่งไปยังทิศทางที่เสียงกรีดร้องดังมา มันคือจูลู่เขาและจูลู่อยู่ด้วยกันมานานและทั้งคู่ก็คุ้นเคยกันแม้จะเล็กน้อยที่สุดก็ตาม